ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของครูอีกเช่นเคยนะฮะท่านถามว่า พระเกจิที่นิยมสร้างเหรียญรุ่นต่างๆนั้นผิดพระวินัยตามหลักพระพุทธศาสนาหรือไม่ คือมันจะให้ถูกต้องสมบูรณ์นะคงไม่ได้หรอกแต่มันเรื่องเสนอสนอง คือเจตนาของท่านเนี่ยต้องการจะใช้พวกนี้เป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ธรรมะ นะเหรียญนี้ด่าไม่ได้นะเหรียญนี้โกหกไม่ได้นะเหรียญนี้ผิดลูกเมียชาวบ้านไม่ได้นะเหรียญนี้ลักขโมยไม่ได้นะเหรียญนี้โกรธไม่ได้นะอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นวิธีอ่ะ มันเป็นอุบายวิธีในการสอนธรรมะสมัยโบราณ แต่ว่าในปัจจุบันก็มากลายบางทีก็ทำเป็นธุรกิจแต่ว่า จากการสังเกตเอามาอยู่วัดวรมานานแล้วนะครับ เห็นที่มีการทำเหรียญที่วัดวรเนี่ยทำบ่อยมากเลยที่วัดวรกับวัดเบญจมะเมื่อก่อนวัดเบญจมะตะวันก็ไม่ยอมให้ทำนะ ก็มายึดวัดวรอยู่ในสองแห่ง เป็นองค์กรเอกชนต่างๆเขาขอ แม้แต่เหรียญสมเด็จพระสังฆราชที่วัดเนี่ยเขาก็ขอทำ เหรียญอาจารย์คูณเนี่ยก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ขอทำท่านก็ไม่ให้ทำเองหรอกท่านไม่ได้อะไรอ่ะ เขาถวายท่านท่านก็ให้ไป เพราะงั้นถ้าเราต้องการใช้เรานับถือเป็นอนุสติ เป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นเครื่องมือในการละชั่วประพฤติดีก็เอาไปเถอะ ไม่ได้แปลกอะไรหรอกท่านแนวเดิมจริงๆเนี่ยเขาเป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ธรรมะ นะโดยเฉพาะเน้นไปที่ศีลห้าเนี่ยดื่มเหล้าไม่ได้นะ โกหกไม่ได้นะผิดลูกเมียชาวบ้านไม่ได้นะด่าไม่ได้นะอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ลักขโมยไม่ได้คือไต่ศีลไปเรื่อยๆเลย เพราะคนเมื่อเขาปฏิบัติตรงนั้นที่จริงสิ่งที่ต้องการจริงๆคือศีลแล้วมันก็ได้อะ ได้คนละข้อสองข้อ ถามว่าบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษในบทสวดหมายถึงใครบ้างครับ ก็สี่คู่ก็คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลเป็นคู่ที่สองไม่ใช่สกทาคามิมรรคสกทาคามิผลเป็นคู่ที่สองอนาคามิมรรคอนาคามิผลเป็นคู่ที่สามอรหัตมรรคอรหัตผลก็เป็นคู่ที่สี่พอนับเรียงก็เป็นแปดนะฮะ เป็นพระอริยสาวกแต่มรรคผลนี่เป็นขณะจิตเดียวแต่นั้นเอง ก็จริงๆก็มีสี่นั่นแหละแต่ว่า พอรายละเอียดข้างบนเนี่ยธรรมะระดับสูงนี่มันจะพูดขณะจิตเท่านั้นเอง เราดูตัวอักษรมันจะเยอะเลยนะฮะ เช่นอิทธิบาทเนี่ยอิทธิบาทมีสี่ข้อมันเกิดขณะจิตเดียว ศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาเกิดพรวดเดียว นะครบบริบูรณ์แล้ว ถามว่าทำไมคนไทยใน3จังหวัดที่นับถือศาสนาพุทธจึงมีกรรมมากถูกลอบทำร้ายไม่เว้นแต่ละวัน ว่ากันตามความเป็นจริงมันทั้งพุทธทั้งอิสลามนะฮะที่โดนเนี่ย แล้วนับกันจริงใครมากกว่าก็ไม่รู้เพราะว่าคนที่ทำคือใครทำไปเพื่ออะไรจนทุกวันยังไม่รู้นะฮะ ยังไม่รู้ว่าใคร อยู่เบื้องหลังใครเป็นนายทุนใครสนับสนุนอันนี้ต้องมีเงินแน่นอนมีเงินอยู่เบื้องหลังแน่นอน เด็กเหล่านี้ส่วนมากมันเป็นเด็กปลายแถวเป็นมือรับจ้างเด็กว่างงานเด็กถูกล้างสมองมาอะไรต่ออะไรเนี่ยที่จริงก็เป็นคนที่น่าสงสารนะ เพราะงั้นรัฐบาลเองก็พยายามหาทางออก อย่าลืมว่าถ้าชาวพุทธเกิดคิดเหมือนกันเนี่ยมันจะลาจนเลยนะฮะ คือชาวพุทธเนี่ยที่สำคัญอย่างยิ่งคืออย่าให้โกรธนะฮะ คือถ้าโกรธแล้วเอาไม่อยู่หรอก เพราะว่าในจังหวัดภาคใต้เนี่ยเคยขนาดจีนเป็งเกิดขึ้นมาคนเดียวท่านเองนะฮะป่วนไปทั้ง3จังหวัดเหมือนกันนะอิสลามก็ไม่กล้าหือหรอก โดยเวลาเนี้ยก็พยายามที่จะ เพราะจริงๆรู้ว่าไม่ใช่อิสลามส่วนใหญ่เป็นเรื่องคนเล็กๆไม่เท่าไรแล้วก็อาศัยอ้างศาสนา แต่ว่าคนเล็กๆเหล่านั้นคือใครบ้างเนี่ยมันยังไม่รู้เวลาเนี้ย เพราะฉะนั้นจะถือว่า ถูกฆ่าทุกวันมันก็ถูกฆ่าทั้งพุทธทั้งอิสลามนะ อิสลามเองก็งงแล้วเวลานี้นะฮะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันไปฆ่าพระบ้างไปฆ่า ส่วนใหญ่เป็นพุทธนะฮะ แต่ระยะหลังนี่ไม่แล้วไม่เลือกแล้วเนี่ย ไม่เลือกแล้วไม่ได้รู้ศาสนาแล้ว ใครขวางมือขวางเท้าก็ฆ่าแล้วก็มันไม่มีอะไรชัดเจนว่าเด็กเหล่านี้มันมีอุดมการณ์อะไร นะทำไมจึงทำอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ จะต้องศึกษาติดตามแต่ว่ามันมีคนพวกหนึ่งเนี่ยปกป้องคนเหล่านี้มากเหลือเกินนะฮะโดยเฉพาะพวก NGO ทั้งหลายพวกสสสวบางพวกเนี่ย หาโอกาสหาเสียงเรื่อยเลย แล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรมือไม่พายเท้าลาน้ำสร้างเรื่องมันยุ่งอย่างเงี้ย เพราะมันต้องช่วยกันมันเป็นเรื่องที่คนไทยต้องช่วยกันเรื่องของชาติบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องของพรรคไทยรักไทย นะเป็นเรื่องของประเทศเป็นเรื่องของแผ่นดิน ถามว่าการระลึกชาติได้ตามหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้หรือไม่วิทยาศาสตร์มัน เด็กอนุบาลนะฮะ เกี่ยวกับการระลึกชาติพัฒนาการทางจิตนักวิทยาศาสตร์เด็กอนุบาลเนี่ย เขาไม่ได้เคยศึกษามาเขาเรียนเรื่องวัตถุ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมากไปด้วยความโลภความโกรธความหลงด้วยซ้ำไป ดังรักชาติระลึกชาติเนี่ยจิตต้องสงบจากโลภโกรธหลงนะระลึกชาติได้เนี่ย จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิไม่หวั่นไหวไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสเป็นจิตอ่อนโยนพร้อมที่จะน้อมไปเพื่อระลึกชาติและญาณมันเกิดผุดขึ้นระลึกได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาวิทยาศาสตร์มาทำเรื่องเหล่านี้คนละเรื่องกันเลยนะ วิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่งเดินทางต่อแตะแต่นั้นเองแต่เรื่องจิตเนี่ยพระเจ้าท่านตรัสรู้ไปแล้วไปกันสุดกูแล้ว นักวิทยาศาสตร์ไม่ต้องเอาอะไรขนาดสมาธิเนี่ยยังเอาไม่ได้เลย ขนาดสมาธิขนาดฌานเนี่ยยังพิสูจน์ไม่ได้เลย วิญญาณกับผีมีความต่างกันยังไงวิญญาณนั่นคือความรู้ที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสทางหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราเรียกเต็มที่ว่าจักขุวิญญาณความรู้ทางตาโสตวิญญาณความรู้ทางหูว่าไปเรื่อยนะจนถึงเป็นความรู้ทางใจ อย่างหนึ่งก็คือธาตุรู้ที่มีอยู่ภายในใจนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือใจที่ประกอบด้วยกิเลสกรรมที่ไปถือเป็นสนธิ อีกที่หนึ่งก็คือที่ที่ใจไปปฏิสนธิ เกิดนะไปเกิดในสถานที่นั้นเราเรียกว่าวิญญาณ ไอ้ผีนั้นเป็น ชีวิตอีกมิติหนึ่ง เราเห็นไม่ได้ด้วยตานะฮะ มันเหมือนกับคลื่นแสงคลื่นเสียงเนี่ยเราไม่ได้ยินด้วยหูไม่ได้เห็นด้วยตาแต่เรารู้ด้วยโทรทัศน์ด้วยวิทยุได้ ผลพวกนี้มันก็จะมีลักษณะอย่างนั้น แล้วก็ต่างกันแต่ว่า ภาษาผีตรงเนี้ยบางทีเนี่ย เป็นภาษาที่ชาวบ้านเรียกเอา ก็อาจจะเป็นอสุรกายอาจจะเป็นภูมิเทวดาอาจจะเป็นเปรตนะฮะแต่ชาวบ้านทั่วไปโดยเฉพาะนี้ก็เป็นจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ก็ส่วนมากก็อาจจะเรียกผีนะถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพวกเดียวกันถ้าความหมายนี้นะฮะถ้าความหมายนี้ก็เป็นพวกเดียวกัน ในการวิปัสสนากรรมฐานกิจกรรมใดปฏิบัติแล้วได้กุศลมากที่สุด คือกุศลที่มากที่สุดเนี่ยกุศลที่ดับโมหะได้มากนะฮะ ดับความโง่ได้มากเนี่ยได้บุญมากที่สุด เพราะนั่นคือการพัฒนาปัญญาขึ้นไปเนี่ยจะได้บุญมากที่สุด กิเลสเนี่ยความกิเลสประเภทโลภเนี่ยมีโทษน้อยแต่คลายได้ช้ากิเลสประเภทโกรธเนี่ยมีโทษมากแต่คลายได้เร็วกิเลสประเภทหลงเนี่ย มีโทษมากด้วยแล้วก็คลายได้ช้าด้วยเพราะงั้นถ้าทำอะไรก็ตามที่มันลดไอ้ความ โมหะลงไปได้ในวิปัสสนามันแก้โมหะโดยเฉพาะนะฮะ พอโมหะมันลดแล้วไอ้ตัณหามันจะลดมานะมันจะลดทิฏฐิมันจะลดตามไป แล้วก็ไม่ต้องจ่ายสตางค์นะฮะบุญยิ่งมากยิ่งไม่ต้องจ่ายสตางค์ต้องเข้าใจ นะการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงบรรดาการให้ทั้งหลายในโลกในการให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวง เพราะอะไรเพราะมันขจัดโมหะจากจิตผู้ให้แล้วขจัดโมหะจากจิตผู้ฟัง บุญก็จึงมากนะ บุญก็แปลว่าความสุขนะแล้วก็คือโดยเหตุก็คือการชำระล้างกิเลส ทุกข์กับบาปเป็นตัวเดียวกันหรือไม่นะบาปเป็นเหตุแห่งทุกข์นะฮะ ทุกข์เป็นผลของบาป ก็มันคล้ายๆกับไฟกับความร้อนมันก็อยู่ด้วยกันนะ คือไฟกับความร้อนก็อยู่ด้วยกัน แต่ว่าที่จริงแล้วคนละอย่างกัน เป็นเหตุเป็นผลของกันและกันนะตัวไฟนะเป็นเหตุให้เกิดความร้อน แต่ความร้อนก็สืบเนื่องมาจากไฟถ้าไม่มีไฟมันก็ไม่มีความร้อน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีบาปมันก็ไม่มีทุกข์นะ ทุกข์ก็เป็นผลของบาปบาปเป็นเหตุของทุกข์คล้ายๆกับทุกข์กับสมุทัยเนี่ยบาปก็คือทุกข์นะฮะ ไม่ใช่บาปก็คือทุกข์ ตัวทุกข์นี่คือทุกข์หรือไม่บาปนี่คือสมุทัย ถามว่า ถ้าจะให้เหมาะสมและถูกต้องที่สุดใช้คำว่าจุดธูปเทียนหรือว่าเทียนธูปว่าที่จริงก็ว่ายังไงก็ได้แต่เขาจุดเทียนก่อนนะฮะ เขาจุดเทียนก่อน แต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ย เราพูดดอกไม้ธูปเทียน จนติดนะฮะจนติดเป็นดอกไม้ธูปเทียน แต่ว่าในบาลีเนี่ยเขาเรียกทันตะ ทีปะปุพพาธิสักการเรปูชังกเหตวาถือเอาทันตะก็คือธูปนะฮะทีปะก็คือเทียน แล้วก็ มาลาดิกันธาถาเนี่ยดอกไม้ ก็ เราเรียกธูปก่อน เรียกธูปก่อน แต่ว่าเวลาจุดเราจุดเทียนก่อน ก็เป็นเรื่องปากอ่ะมันเรื่องจุดมันอีกเรื่องหนึ่งมันไม่ได้ว่าอะไรหรอกหรือจุดอะไรก่อนก็จุดไปเถอะแต่ว่าตามปกตินะฮะปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยก็จุดเทียนก่อน ทำไมพระสงฆ์ในประเทศต่างๆที่นับถือพระพุทธศาสนาเหมือนกันจึงมีแนวปฏิบัติที่ไม่เหมือนกันทั้งที่มีศาสดาองค์เดียวกันแสดงว่าคำสอนที่นำมาเผยแผ่นั้นแต่ละประเทศคิดเองกำหนดเอาเองหรือไม่ ทำไมไม่เป็น วิธีปฏิบัติที่เหมือนกันเหมือนศาสนาอื่นพูดไปเล่นศาสนาอื่นก็ไม่เหมือนกันหรอก ไม่เหมือนกันในรายปลีกย่อยนะฮะ มันเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ลักษณะทางสังคมลักษณะทางวัฒนธรรมลักษณะทางท้องถิ่นลักษณะของภูมิอากาศอะไรต่ออะไรเนี่ยจะเหมือนกันได้ไง นะพระไทยไปแต่งตัวแบบพระทิเบตก็ร้อนตายเลย นะทีนี้ในขณะเดียวกันพระทิเบตไปแต่งตัวแบบไทยก็หนาวตาย มันอยู่ไม่ได้หรอก แต่ว่าเนื้อหาของธรรมะเนี่ยมันอยู่ที่เนื้อหาของธรรมะว่า ปฏิบัติแล้วกิเลสมันลดลงความทุกข์มันลดลงธรรมะมันเพิ่มขึ้นความสุขมันเพิ่มขึ้นก็ถูกต้องแล้วมันไม่ต้องหยุมหยิมขนาดนั้นหรอกครูจบจากมหาวิทยาลัยเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลยพี่กับน้องยังไม่เหมือนกันเลยจะเอาอะไร นะอันนี้คือเราไปมองที่คนอื่นเราไม่มองว่าครูที่โรงเรียนก็ไม่เหมือนกัน ที่บ้านยังไม่เหมือนกัน ลูกเต้าเราก็ยังไม่เหมือนกันจะเอาอะไร มันเป็นพื้นฐานเนี่ยมันก็ต่างกันแล้ว แล้วคนบวชเนี่ยมันเป็นบวชไปสึกไปนะฮะ คนบวชใหม่ๆท่านก็ไม่ค่อยรู้อะไร แต่ก็มีอยู่ทุกวันนะ ทีนี้คนบวชเก่าก็มีโง่มีฉลาดอะไรแต่อะไร มันเป็นรายละเอียดมันธรรมดาไม่มีความเหมือนกันหรอก เขาเรียกเสมอกันในด้านศีลกับด้านทิฏฐิแต่นั้นเอง ให้มีศีลเสมอกันมีความเห็นตรงกันก็ถือว่าใช้ได้ ก็ ข้อต่อไปก็ถามว่า พระประธานที่อยู่ในโบสถ์และศาลาอยากทราบว่ามีขนาดหน้าตักประมาณเท่าไหร่เรียกว่าพระประธานมีเครื่องบูชาหลายอย่างแต่ละอย่างก็มีความหมายยังไงมีพระประธานหลายปางแต่ละปางมีอานุภาพและฤทธิ์แตกต่างกันอย่างไร ขอพระอาจารย์ได้โปรดประทานความรู้กับข้าพเจ้าด้วยอันนี้เป็นถาม คือมันไม่จำเป็นอะไรจะต้องอย่างนั้นหรอกมันก็อยู่ที่ว่าคือพระประธานเนี่ยอยู่ในอิริยาบถใดก็ได้ยืนเดินนั่งนอนตามปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้พระปางมารวิชัย ปางชนะมารกับปางสมาธินี่เป็นพระประธานเท่านั้นเอง นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระยืนก็มีนะฮะเช่นวัดป่าเลไลที่สุพรรณบุรีเนี่ยก็ปางนั่งห้อยพระบาท นะแล้วก็บางแห่งก็เป็นพระยืนก็แล้วแต่อย่าง หลวงพ่ออะไรล่ะวัดบางพลีใหญ่อะไรเนี่ย ก็มียืนมียืนตรงเนี้ยพระสี่องค์ที่ดังๆเนี่ยมียืนอยู่องค์กันยัง ไม่แน่ใจแต่ก็มีทั้งหมดนะฮะมีทั้งพระยืนพระนั่งพระไม่ได้ว่าอะไร อานุภาพมันเป็นปฏิมาเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเป็นสัญลักษณ์ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ทีนี้ใครก็สร้างปางไหนมันก็อยู่ที่เขานะคือเราอย่าไปคิดว่าเรื่องอิทธิฤทธิ์มันเป็นปฏิมาเป็นตัวแทนทำให้เรารำลึกถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นประการสำคัญ ท่านฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี